สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมอะตอมวอทนะฮะ วันนี้มีเจ้าหนึ่งนวัตกรรมที่ทำน้ำหนักมาเยอะ จับขึ้นมานี่รู้สึกได้เลยว่ามันหนักจริงๆ เจ้านี่คือ Rainbow Rose Diamond โทษที อันนี้คือร่าง full cone ที่เป็น หน้าแชมเปญ black เพชรบาสเกต นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ไม่เคยเจอนะ แต่สิ่งหนึ่งที่จับเข้ามือมานี่เรารู้สึกได้เลยว่ามันหนักมาก น้ำหนักมันเยอะมาก ทีนี้พอดีกำลังจะแก้ช่องไฟเข็มเจ้านี่ที่เป็นหน้า Meteorite ที่วาง S เป็นหน้า SW วางไป นะครับ จับสองเรือนนี้กลับมีความรู้สึกว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันมากถึงแม้ว่าอันนี้จะมีสายด้วย อันนี้ไม่มีสายเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาแยกชั่งน้ำหนักกันดูเล่นๆนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ กลุ่มนักเล่นโมเดลแกสนใจเรื่องน้ำหนัก นะฮะซึ่งถามโดยส่วนตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่สาระสำคัญ ยกเว้นคุณใครขอถอดดูจากมือ อันนี้จะมีความต่างที่ตัวแท้นิดนึง นะครับ แต่ทีนี้ก็ ไม่ใช่สาระสำคัญ ถ้าถามผมผมก็มองว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็เราใส่อยู่ในมือนะ มันไม่มีใครเห็นเรื่องน้ำหนักอยู่แล้ว นะครับ เรามาชั่งดูเล่นๆนะ อันนี้คือน้ำหนักที่ไม่มีสายเหล็ก ที่เป็นทังสเตน โอ้โห หนักเอาเรื่องว่ะ 143.75 143.75 75 โอเค อันนี้คือ เป็นร่างโคลนที่ลงหน้าหินแท้ไป แล้วก็มีสายเหล็ก แป๊บหนึ่งนะครับ จะวางยังไงเนี่ย 143.42 143.42 นี่สายทั้ง สายมาสายเต็มเส้นเลยนะ มาสายเหล็กเต็มเส้น <laughs> มาสายเหล็กเต็มเส้น น้ำหนักสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวเดียว น้ำหนักนี่ตัวเดียวแซงเจ้านี่ทั้งที่เป็นสายเหล็กเต็มเส้น นะฮะ ก็โดยรวมก็ถือว่าทำน้ำหนักมาได้ดีทีเดียว ทำน้ำหนักมาได้ดีทีเดียว วันนั้นมีโลกิในมือจำไม่ได้ว่าในคลิปมีชั่งไว้หรือเปล่าที่เป็นโลกิแท้ แล้วก็ตัวหน้าหินแท้ จำไม่ได้ต้องไปย้อนดูคลิปอื่นนะต้องมาย้อนดูคลิปที่ทำไปก่อนหน้าว่า วันนั้นมันมีเรือนแท้ในมือที่ เป็น Daytona Meteorite Gold Yellow YG ด้วย ไอตัวนั้นจะมาพร้อมสายยางแบบนี้เหมือนกัน วันนั้นชั่งน้ำหนักไว้หรือเปล่า มีใครดูคลิปไว้ไหมไอคลิปก่อนหน้านี้ผมก็จำไม่ได้ว่าผมชั่งไว้เท่าไหร่ ถ้าผมชั่งไว้ผมก็อยากรู้ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอตัวนี้หนักมาก นะครับ น้ำหนัก 143.75 น้ำหนักเท่ากับมีสายเหล็กทั้งเส้นนะครับ แต่มาเป็นสาย Oyster rubber นะครับ น้ำหนักมันหนักมาจากอะไร จากที่เคยเจอมาก่อนหน้า มันไม่ได้เป็นทังสเตนเต็มเรือนนะ ที่เจอมาก่อนหน้าไม่ได้เป็นทังสเตนเต็มเรือน เป็นทังสเตนแค่ตรงส่วนโซนฝาหลัง back plate นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดู พอดีตัวนี้น้องเขามาส่งมา QC full นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ เป็นหน้าสีแชมเปญ หน้าสีแชมเปญที่ไม่ค่อย ใช้ความไม่ค่อยไม่ได้ ต้องใช้คำว่าไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอดีกว่า นะ หน้านี้ผมไม่เคยเจอกับโมเดลรหัสนี้มันเป็นรหัสโมเดลอะไรอ่ะ 116515 ข้างเรือนเขียน 116515 ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันตรงรหัสแท้หรือเปล่า เดี๋ยวขอ search นิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ Daytona search ไปแล้วกับโมเดล 116515 มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัว full gold แต่ว่ามันจะแยกย่อยเรื่องหน้าปัดไปเยอะมากๆ แยกย่อยเรื่องหน้าปัด ทั้งนี้ทั้งนั้นในนี้อาจจะมีตัว pink black pink นี่ 116515 18 Gold 18K pink gold 116515 โมเดลนี้ก็เป็นหน้าที่หายากอยู่นะ เป็นหน้าที่ในตลาดมีน้อย ไม่ว่าจะเป็นแท้หรือเป็นโคลนไม่มีเลย นะฮะ 116515 จากที่มองในเว็บณเวลานี้ real time real time ตอนนี้แบบ real ๆ ไม่มีหน้าปัดที่ตรงกับเจ้าตัวเรือนที่น้องมันได้มาเลย ไม่มีหน้าปัดที่มันตรงกับที่น้องมันได้มา ตัวนี้น่าจะเป็นตัว rare item ตัวจริง นะครับ เป็น Daytona หน้าเพชร basket เป็น mark เพชรนะครับ หน้านี้ก็เคยเห็นอยู่ นะฮะ แต่เป็น mark ธรรมดาไม่เป็น mark เพชร หน้าเป็น mark เพชรที่เห็นตรงนี้ไม่มีเลยนะในเว็บ ถือว่าเป็นหน้าหนึ่งที่ ไม่เคยเจอ ต้องใช้คำว่าไม่เคยเจอนะ นาฬิกาคือน้องเขาเบิกจากจีนมาแล้วมันยังไม่ได้ QC นาฬิกาไม่มีการ QC หนักที่ฝา นี่ฮะ ฝาเป็นทังสเตน ตัวเรือนหนักไหมตัวเรือนก็หนักอยู่นะ จากที่ผมจับในมือนะตอนนี้มันจะมีน้ำหนักเยอะกว่าโคน น่าจะเป็นไปได้ว่าทังสเตนตัวแบบเป็น full ชิ้นอะเป็นคอร์ชิ้นที่เป็นทังสเตนจริงๆละ นี่เป็นโลหะทังสเตนจริงๆ ก็คือน้ำหนัก เอาเรื่องเลยว่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือนาฬิกาใหม่โรเตอร์มีรอยมาเนี่ย นะครับ นาฬิกาใหม่แต่เครื่องดูไม่ใหม่เท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ไม่ได้งานสายผมนะผมไม่รู้ของใคร เดี๋ยวนะ 23.28 เดี๋ยวขอเช็คกราฟนิดหนึ่ง เมื่อกี้วัดให้เจ้าของก็ดู รอบแรกมันจะแตกๆนี่ก็แตกเหมือนกัน อาการเดินติดลบ amplitude มาแรงดีมีแววว่าองศาแก้วปัดจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งมันเลยอ่าน amplitude สูงมาก นะครับแต่โดยรวมก็คือเดินได้ ได้เดิน สองแกนติดลบคู่ amplitude แรงดีทะลุ300เลยแต่ปัญหาคือ แกนฝั่งล่างไม่ค่อยนิ่งแกนฝั่งบนนิ่งอยู่ แกนฝั่งบนนี่นิ่งอยู่ แต่ว่าแกนฝั่งล่างออกอาการกราฟแตกนิดหนึ่งนะฮะ รายละเอียดของไอ้เจ้าหน้าปัดอันนี้มัน มีความมีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองการเรืองแสงน่าจะเรืองที่เข็มอย่างเดียวตัวเพชรน่าจะไม่เรืองแล้วล่ะเพราะว่าถ้ามันหน้าเพชรมันไม่มีเรืองแสงเห็นไหมเรื่องปกติ ว่ะ เรืองแสงสวยสีดูสวยดูดีมาก นะ มาร์กเป็นเพชร ก็ถือว่าหล่อดี กับเทคสี่แถว โดยรวมหน้ามาดีเลย โดยรวมหน้ามาดีเลยมงกุฎสวย นะครับแล้วก็เป็น mark เพชร เพชรจริงๆไหมเพชรจริงๆไหมเดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่านะเพราะเดี๋ยวตัวนี้มันต้องคิวอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็ ทำการจำแนกแยกเครื่องออกมานะครับผมต้องการอยากรู้ว่าไอ้หน้าตัวนี้ที่น้องมันได้มาเป็นหน้าแล แต่ปัญหาคือเพชรที่อยู่ในหน้าเป็นเพชรจริง มีคุณภาพของความเป็นเพชรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพชรจริงบางคนก็มาแอนตี้มันไม่ใช่เพชรจริงนะฮะแต่ถ้าวัดแล้วมันขึ้นนะฮะก็คือคุณภาพมันดี นะครับ วัดแล้วมันขึ้นก็คือคุณภาพมันดี เดี๋ยวผมขออนุญาตเทสเลยนะฮะ ผมดูจากสีของตัวเม็ดมันไม่ค่อย ไม่ขึ้น ไม่ใช่เพชรจริงครับ เหมือนมันจะขึ้นนิดๆเนี่ย มันขึ้นนิดๆแต่มันไม่ได้ขึ้นแบบเพชร ไม่ขึ้นครับ หน้าไม่ได้เป็นเพชรจริง มันจะตรงกันข้ามกับเจ้าไอ้พวกหน้า SW พวกหน้า SW ที่มันเป็นงานมอสจากสำนักจีน ผมยกตัวอย่างพวกพลอยจีนพวกพลอยน้ำเงินหน้า blue soda red soda เวลาต่อให้มันเป็นพลอยสีแดงพลอยสีน้ำเงินเวลาวัดมันยังขึ้นเลย นะฮะไอ้ตัวนี้วัดไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแช่ไว้เลยนะขี้เกียจ warm ใหม่ ผมหยิบตัวอย่างก็ไอ้หน้า red หน้า red กับไอ้ หน้า orange ตัวนี้จะทำเล่นอยู่ นะฮะ คือถ้ามันเป็น เนื้อที่เรากล่าวได้ว่ามันมีคุณภาพสูง มันจะเพชรแท้หรือไม่แท้เราไม่รู้แต่ถ้าเราวัดแล้วมันขึ้นเราถือว่าคุณภาพมันดี ผมก็จะถือว่าคุณภาพมันดี ผมวัดหน้าเจ้า Red Soda ให้ดูก่อน อันนี้ก็เบิกไว้นานแล้วยังไม่ว่างเล่นเลย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เห็นนะ นี่ฮะ เนี่ยมันเพชรจริง เห็นไหมครับแต่ถ้ามันเป็นหน้านะที่น้องได้มามันไม่ใช่ นะครับรวมถึงพลอย เนี่ย ถ้าเกรดพลอยมันจะขึ้นไม่เยอะเนี่ยถ้ามันเป็นเกรดพลอยส้มเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นโอเคไอ้นี้เมื่อกี้มันกดแล้วมันยุบลงไป มันก็เลย สุดท้ายก็คือไอ้เจ้าหน้า orange วันก่อนมีคนสั่งโมไปหนึ่งชุดอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเล่น ทำไว้ใส่เล่นกับรถ พอดีรถผมมันสีส้ม ฮะ เจ้านี่คือพลอย เห็นไหมมันขึ้นแต่ว่ามันขึ้นไม่เยอะก็คือมันเป็นพลอย มันก็คือเป็นพลอยสีส้ม มันก็จะเป็นเกรดที่จะไม่ได้สูงเลยมากแบบไอ้เจ้าหน้านี้ ก็คือเจ้าหน้า orange กับเจ้าหน้านี้ก็คือเป็น ตีว่าเป็นพลอยแล้วกันนะฮะมันจะไม่ได้คุณภาพสูงแบบระดับเพชรแต่ถ้าอย่างไอ้ขอบเนี่ยหรืออย่างไอ้หน้า Red Soda เนี่ยอันนี้เป็นเพชร จี้ปุ๊บขึ้นชัดเจนมากนะครับมันจะมีความแตกต่างกันของมวลความแข็งของตัวเนื้อเขานะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาทำเล่นให้ดูไอ้นี่คือ เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลย ไอ้นี่มันคือชุดไอ้ Red Soda นะครับอันนี้คือหน้า Red Soda ไหนๆก็หยิบออกมาแล้วก็เอาให้ดูเล่นๆไอ้นี่คือหน้า Blue Soda เจ้านี่คือหน้า Blue Soda ผมขออนุญาตทาบลงไปอย่างนี้เลยนะ นี่ อันนี้คือหน้า Blue Soda อันนี้คือหน้า Orange หน้านี้คือสุดมาก นะครับนี่คือหน้า Orange นี่เป็นชุดมอสของตัว Daytona ทั้งหมด นะครับ ใครสนใจจะเล่นหน้าพวกนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ สามารถเบิกติดตั้งให้คุณได้ตรงนี้ในมือก็มีอยู่อย่างละชุดแค่นั้นเองใครอยากได้มาเอาไป ไม่ได้เบิกมาง่ายๆนะเฮ้ยพวกนี้เบิกยากอยู่ นะครับเบิกมีความเสี่ยงด้วย นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่กับตวัฒน์ทามวันนี้ขอตัวก่อน ใครอยากคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวเรื่องนาฬิกาก็ไปเจอกันที่กลุ่มเลยแล้วเจอกันสวัสดีครับผม